วันทำอะไร
แท่นไอ เสียบสายไอ้แท่นไลฟ์สด ยังไงเวลาเวลา เวลาถ่ายคลิปน่ะ เวลาถ่ายคลิปมันเป็นตัวซอยของมันเห็นไหม นี่ เสียบปลั๊กตรงนี้ สายหมุนขวาแบบ ไปตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาได้นะเห็นไหม เนี่ย เวลาตั้งคลิปถ่ายคลิปถ่ายหยังเสียมันก็จะตั้งไว้แบบนี้ โชว์สินค้าแบบเนี้ย นี่ นี่ ปิดได้ มันมา ไอตัวเนี้ยมันมาพร้อม พร้อมสาย มันมีสายมาด้วยนะ มันมีสายมาพร้อม นี่สายของเขา สายของเขาเป็นหัวแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ไอ้กับอะแดปเตอร์คือของเขาได้เลย เป็นแบบหัวสายชาร์จ ได้ มันมีสองแผ่น นี่ อันนี้ขนาดสิบสี่มิลเออไม่ใช่ อันนี้ขนาดสิบสี่เซน เอาใหม่นะ อันนี้ขนาดสิบสี่เซน ส่วนแผ่นแผ่นใหญ่ขนาดยี่สิบเซน นี่ สมมุติว่า ถ้าแบบว่าสินค้าชิ้นน้อยเท่ากับบ่ต้องบ่ต้องไอ้ขอบตัวนี้ก็ได้ นี่แบบนี้ก็ตั้งแบบนี้เลยได้ แล้วถ้าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ ก็วางตัวนี้ แบบประมาณนี้แหละ มันสามารถหมุน